ฐานของตึกคืออิฐ ฐานของชีวิตคือการศึกษา เทคโนโลยีเป็นสื่อให้พึ่งพา พัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล
วิสัยทัศน์ ภายในปี 2560 โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม จัดการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสู่สากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย รวยน้ำใจ ใฝ่ศึกษา ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านทักษะและความสามารถในการใช้เครื่องมือเพื่อแสวงหาความรู้ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคมได้ส่งเสริมการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ทั้งทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาประจำชาติให้คงอยู่สืบไป มีการจัดกิจกรรมหลากหลายอย่าง เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน เช่น การจัดค่ายวรรณกรรมสัญจร กิจกรรมวันสุนทรภู่ เป็นต้น ด้านการส่งเสริมการเรียนภาษาต่างประเทศนั้น มีการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อสร้างเยาวชนให้มีความพร้อมที่จะเป็นผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ 21 โดยมีครูชาวต่างชาติมาทำการสอน เพื่อให้นักเรียนคุ้นเคยกับเจ้าของภาษาอย่างแท้จริง มีกิจกรรมการสอนภาษาที่หน้าเสาธงทุกเช้า กิจกรรมให้ครูชาวต่างชาติยืนต้อนรับที่ประตูโรงเรียน กิจกรรมค่ายศิลปวัฒนธรรมอังกฤษและจีน สัปดาห์วันคริสต์มาส กิจกรรมวันตรุษจีน เป็นต้น โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนพัฒนาตน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ยุคศตวรรษที่ 21 รู้จักสืบค้นความรู้จากแหล่งความรู้ที่หลากหลายจากอินเทอร์เน็ต สามารถนำสื่อ ICT ต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ผู้เรียนมีการพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ก่อให้เกิดปัญญา มีกระบวนการการแก้ปัญหาและแสวงหาคำตอบได้ รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ สามารถสร้างหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ได้ ในปีการศึกษา 2559 นี้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่ต้องการด้วยตนเอง มีการฝึกกระบวนการคิด การพูด และการทำงานเป็นทีม นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ค้นคว้าและทดลอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทำโครงงานศึกษาค้นคว้าต่างๆ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย รวยน้ำใจ ใฝ่ศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามของความเป็นไทย รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ เช่น กิจกรรมรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ที่หน้าเสาธงในทุกๆเช้า ด้านคุณภาพครู ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ ครูเป็นผู้มีทักษะความรู้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สามารถสืบค้นจากแหล่งความรู้ที่หลากหลายได้ด้วยตนเอง ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลาง รู้จักคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาได้ มีการจัดทำโครงงาน นำเสนอผลงานอย่างหลากหลายและสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน การค้นคว้า เช่น สัปดาห์วิทยาศาสตร์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สัปดาห์คณิตศาสตร์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วันสุนทรภู่ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กีฬาน้องใหม่ กีฬาสี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม การบริจาคโลหิตของนักเรียน ณ ที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ ด้านการส่งเสริมประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งสภานักเรียนขึ้น
ทางโรงเรียนได้มีนโยบายส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพครูทุกคน ทั้งการจัดอบรมสัมมนาภายในและภายนอกโรงเรียน ด้านความร่วมมือกับชุมชนนั้น ทางโรงเรียนมีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อประชุม ปรึกษาหารือ แนวทางในการส่งเสริมพัฒนาโรงเรียน การประชุมผู้ปกครอง เพื่อเปิดโอกาสให้ทางโรงเรียนและผู้ปกครองได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลของนักเรียน เพื่อพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ การเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูที่ปรึกษา การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับชุมชน ในงานประเพณีหรือกิจกรรมต่างๆ ด้านพัฒนาคุณภาพแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียนที่สะอาด ร่มรื่นและปลอดภัย โดยมียามรักษาความปลอดภัย และติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบริเวณต่างๆ ที่ชำรุดทรุดโทรม โรงเรียนมีห้องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย พร้อมเป็นแหล่งสืบค้นแก่นักเรียน ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย กระจายสัญญาณครอบคลุมทั่วทั้งโรงเรียน เพื่อให้การบริการแก่คณะครูและนักเรียนทุกคน มีเว็บไซต์ของโรงเรียนและเฟซบุ๊กของโรงเรียน เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางโรงเรียน มีห้องสมุดที่สามารถรองรับและให้บริการแก่นักเรียนที่สนใจสืบค้นข้อมูลต่างๆ ธนาคารออมสินสาขาศรีธาตุร่วมกับโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม เปิดธนาคารโรงเรียนขึ้น เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการออมแก่นักเรียน ด้านคุณภาพการส่งเสริมสุขภาพอนามัย โรงเรียนมีการจัดสร้าง ปรับปรุง และซ่อมแซมห้องน้ำ อาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการใช้งาน มีห้องน้ำที่พอเพียง มีเรือนพยาบาล เพื่อให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่คณะครูและนักเรียน มีโรงอาหารที่ถูกสุขอนามัย มีสถานที่ออกกำลังกายหลากหลายประเภท มีห้องแนะแนวที่ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ส่งเสริมการให้ทุนการศึกษา การศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ มีห้องปฏิบัติการทางดนตรี ศิลปะที่นักเรียนสามารถฝึกฝนทักษะฝีมือ ทางด้านดนตรีสากล ดนตรีพื้นเมือง วงโยธวาทิต และด้านศิลปะต่างๆ มีสถานที่ให้นักเรียนได้แสดงออกด้านความสามารถต่างๆ ในทางที่ถูกต้อง เหมาะสม ห่างไกลยาเสพติด คุณภาพการบริหารจัดการ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของนายธีรชัย นนท์พิพักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ที่มีการจัดระบบการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดประสิทธิผลที่ดีต่อโรงเรียนเป็นอย่างสูง มีการกำหนดแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการอย่างชัดเจน สนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจริง มีภาวะความเป็นผู้นำในทุกด้าน ด้วยระบบนิเทศกำกับควบคุมดูแลอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้เกิดคุณภาพที่ยั่งยืน มีการบริหารจัดการที่ส่งเสริมการใช้ระบบ ICT ผสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อสร้างผู้เรียนเป็นบุคคลในสังคมแห่งการเรียนรู้